ตอนเด็กๆมีใครเคยฝันอยากเป็นนักบินอวกาศบ้างไหมครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าตื่นเต้นจริงๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เราจะได้เห็นภารกิจใหม่ล่าสุดของนักบินนาซาในการเข้าใกล้กลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งในรอบกว่า ห้าสิบ ปีครับ This is Global Story. ภารกิจที่ผมพูดถึงนี้ก็คือภารกิจ Artemis สอง นะครับ เอ๊ะ แล้วภารกิจ Artemis หนึ่ง คืออะไร Artemis หนึ่ง นั้นเกิดขึ้นเมื่อ สาม ปีที่แล้วครับ เป็นการส่งยานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีมนุษย์ คราวนี้ล่าสุดคือ Artemis สอง ครับ ตอนแรกที่วางแผนไว้ NASA บอกว่าน่าจะไม่เกินสิ้นเดือนเมษายนปีหน้า แต่ว่าตอนนี้เลื่อนมาเร็วขึ้นครับ เร็วที่สุดก็คือ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือนับจากตอนนี้ไปเหลือไม่ถึง ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามนุษย์ครับ ซึ่งเป็นนักบินอวกาศ สี่ คนได้ขึ้นไปกับยานสำรวจนะครับ แล้วไปโคจรรอบดวงจันทร์ นี่จะถือเป็นการส่งมนุษย์กลับไปภารกิจดวงจันทร์ครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสี่ ปี นับตั้งแต่อพอลโล สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าใจว่านี่เป็นภารกิจที่มนุษย์จะกลับไปเหยียบดวงจันทร์เหมือนกับนีลอาร์มสตรอง ยังไม่ใช่นะครับ จะเป็นภารกิจของยานอาร์ทิมิส สาม ต่อไปครับ แต่อาร์ทิมิส สอง ครับ อันนี้เป็นการไปโคจรรอบดวงจันทร์ แล้วก็กลับมายังโลกครับ ภารกิจคาดว่าจะใช้ระยะเวลา สิบ วันด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกครับ จะเป็นการออกเดินทางจากโลกด้วยยาน เอส แอล เอส พาตัวของแคปซูลที่เรียกว่าโอไรออนเนี่ยนะครับ ขึ้นไปออกจากวงโคจรโลก แล้วก็ใช้เวลาช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกในการตรวจสอบเช็คระบบต่างๆ ว่ามีความพร้อมในการเดินทางไหม จากนั้นครับ จากโลกไปถึงดวงจันทร์ สามแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินทาง สี่ วัน พอ สี่ วันไปถึงดวงจันทร์ปั๊บนะครับ ไม่ได้ลงจอดอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ ไปโคจรรอบดวงจันทร์ครับ เสร็จแล้วก็เหวี่ยงตัวเองกลับมา ใช้เวลาเดินทางกลับอีก สี่ วัน เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นภารกิจ สิบ วันด้วยกันครับ แต่ที่น่าสนใจคือถึงแม้จะไม่ได้ลงจอดบนพื้นผิว แต่นี่จะเป็นภารกิจที่ NASA เขาเคลมเลยนะครับ ว่าเป็นการเดินทางไปในห้วงอวกาศที่ลึกที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยไปมา คือเลยวงโคจรของดวงจันทร์ออกไปลึกเข้าไปในอวกาศ เก้าพันสองร้อย กิโลเมตรครับ คราวนี้ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนักบินอวกาศทั้ง สี่ คนผู้โชคดีกันหน่อยนะครับ เป็นชาย สาม หญิง หนึ่ง เป็นคนอเมริกัน สาม คน และเป็นชาวแคนาดา หนึ่ง คนครับ ประกอบไปด้วยนักบินอวกาศ รีด ไวส์แมน ครับ ที่เป็นผู้บัญชาการของภารกิจเหมือนกับเป็นหัวหน้านั่นเองครับ มีวิกเตอร์ โกลเวอร์ครับ เป็นนักบิน มีคริสติน่า คอช เป็นผู้เชี่ยวชาญภารกิจหนึ่ง และเจเรมี่ แฮนเซน เป็นผู้เชี่ยวชาญภารกิจสอง ซึ่งเจเรมี่คนนี้มาจากแคนาดาครับ ถ้าเกิดภารกิจ Artemis สอง สำเร็จนะครับ ภารกิจต่อไปก็คือ Artemis สาม ครับ น่าจะอยู่ช่วงเร็วที่สุด ประมาณกลางปี สอง พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ คราวนี้จะส่งมนุษย์กลับไปเหยียบพื้นผิวของดวงจันทร์แบบจริงๆแล้วนะครับ แต่สหรัฐไม่ใช่ประเทศเดียวครับ เพราะว่านอกจากสหรัฐแล้ว อีกหนึ่งมหาอำนาจนั่นก็คือจีนครับ ก็วางแผนเหมือนกันจะส่งมนุษย์ครับเป็นนักบินอวกาศ สอง คนไปเหยียบดวงจันทร์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนตื่นเต้นหรือเปล่ากับภารกิจนี้ แล้วไม่ใช่แค่ดวงจันทร์นะครับ อนาคตมนุษย์ก็ตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าอยากจะไปเหยียบพื้นผิวดาวอีกดวงหนึ่ง นั่นก็คือดาวอังคารนั่นเองครับ และทุกคนนะครับคิดว่ามนุษย์จะสามารถไปเหยียบดาวอังคารได้ไหม หรือไปเหยียบได้เมื่อไหร่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe Nation Story ครับ